ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พอ พอพอกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตาม รัฐบาลไทยเฮาพี่น้อง กับ หวยซองเงินล้านเนาะครับเนาะ ครับหวยซองเงินล้านงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง ครับ แต่ว่างวดที่ถัดไปนั่นออกเจ็ดเก้าเข้าตรงๆครับงวดเมื่อกี้นี่หลุดเนาะครับเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์หลุด ครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยเฮาออก หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม ส่วนเลขล่างก็ออกศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเด้อหน้าครั้งที่สอง ท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง นะครับ ครับหวยซองเงินล้านงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นให้มา ห้ากับแปดเน้นที่ห้า ห้ากับบ่มาแปดกับบ่มาหลุดเบิดเด้อพี่น้อง ครับ เอาก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากัน ครับงวดนี้พ่อแต้มก็จะมาฝากพี่ฝากน้องอีกเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง สิบหกกุมภา หวยซองเงินล้าน บนล่างวิ่งนะครับ สามกับหก เน้นที่หกนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ดนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด เพิ่นบอกว่าระวัง หกสี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ครับเพิ่นเน้นให้ที่หกพี่น้อง ก็จะมีหกหนึ่งหกสองหกเจ็ดนะครับ กันกันไว้หกสี่ได้อพี่น้องเด้อ ครับก็มีเลขสามตัวมาก็พี่น้อง สามหกหนึ่ง ศูนย์หกสอง เจ็ดสามเจ็ดนะครับ ครับแต่ว่าเพิ่นเน้นที่หกหก หลักหกเนาะพี่น้องเนาะสามหกหนึ่ง ศูนย์หกสอง อันนี้ก็สามเจ็ดสามในมากสี่เนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้ขอให้เขาปังๆนี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะหวยซองเงินล้าน ครับบนล่างวิ่ง สามกับหกเน้นที่หกนะครับ ครับจับคู่กับสามหนึ่งสามสองสามเจ็ด หกหนึ่งหกสองหกเจ็ดกันที่หกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวกับสามหกหนึ่ง ศูนย์หกสอง สามเจ็ดสามนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับขอให้เฮงๆขอให้รวยๆกันนะครับ ครับพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาพ่อแต้มขอเน้นย้ำไว้อีกเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม